สุขสบายดี นี่ก็พาพี่พาน้องมา ปั้นข้าวข้าวดอแดงเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปปั้นข้าวบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้องไอ้ปีนี้ ยังบ่ว่าปีนี้รอบแรก เป็นรอบแรกนี่เนาะ
ปั้นเทื่อแรก
ปั้นรอบแรกพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้ได้ประมาณเท่าไหร่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ห้าสิบปลายบ่ ห้าสิบ
ก็อยู่ประมาณห้าหกสิบนี่สอบนี่แหละรอบแรกเลยพี่น้องนี่เด้อ
ขาวแดงได้นี่
ข้าวแดงบ่
แม่นขาวๆท่านได้เกี่ยว
ข้าวขาวพันธุ์เกี่ยวข้าวแดงก็เกี่ยวพันธุ์หมดติ
ยัง
ยังเนาะ นี่เด้อพี่น้องปีนี้ก็ ยังพันแล้วดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยังพันแล้วดอกเพราะว่า ก็ยังสิปั่นต่ออีกอยู่เด้อพี่น้องเนาะข้าวปีนี้ข้าวที่ตัดว่าหั่นแหละที่เฮาเอาให้เบิ่งนี่
ไปปั้นอีกได้ล้านหนึ่ง
ก็สิปั่นอีกร้านหนึงอยู่ข้างพี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ร่วมกันนี่แหละ อยู่ในร้านตัวนี้แหละร้านนี้เป็นร้าน พาพี่เขาเราเบิ่งซะก่อนพี่น้อง <laughs> ก็สิหลังจากว่าพักกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิต่อ อีกร้านหนึงอยู่นี่เป็นข้าวแดงพี่น้อง ข้าวแดงรอบแรกก็สิได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ยังสิมีอีกเอ่อ ข้าว ข้าวขาวอีกก็สิประมาณ แปดสิบพุ่นล่ะบ่อยู่ดอกแปดสิบแต่ข้าวขาวแต่เก่าแต่ละปีมันก็ได้เจ็ดแปดสิบ ข้าวงานนี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เขางานนี่สิได้หลายอยู่ ปีนี้ห้วยสองร้อยบ่อยู่แล้วพี่น้องสองร้อยกว่าเลยล่ะจังไดก็ได้ ก็ยังใส่รถฟาดอยู่เด้อพี่น้องพี่ทางนี้เด้อ ใส่หัวจักรมาฟาดอยู่บ่ทันมีรถเอ่อเกี่ยวข้าวคือกันบ้านเพิ่นดอก บ่มีรถเกี่ยว เกี่ยวขึ้นมาตัดขึ้นมาคือใส่ ที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ เฮาก็สิใช้อันนั้นตัด ใช้ เครื่องตัดหญ้าน่ะพี่น้องตัดขึ้นมาแล้วก็ไปมัดอ้อมไว้นี่อยู่ประมาณนี้ นี่พี่น้อง แล้วปุ๊บก็สิได้ สีข้าวกินข้าวแล้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้สีข้าวตัวนี้ ให้พี่น้องเห็นนะพี่น้องเนาะ เป็นข้าวแดงรอบแรกยังเป็นเอ่อยังเหลือแต่ว่าข้าว ขาวต่อไปก็สิเป็นข้าวขาว เนาะ ข้าวแดงเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้ก็สิได้คือกันละประมาณห้าหกสิบสอบคือกันแล้วพี่น้องไอ้ตัวนี้ก็ได้มันไว้สองหม่อง ตัวหนึงมันเป็นตารางเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็สิเป็น อยู่ลานเนาะพี่น้องเนาะ รอบแรกนี่ก็สิประมาณรวมกันสองล้านนี่ก็สิประมาณ ร้อยกว่าสอบแหละพี่น้องเอ้ย บ่หลายดอกก็สิประมาณร้อยปลาย ยังใส่รถปั่นอยู่ แต่ว่า ยังเกี่ยวพันหมดเลยพี่น้องพุ่นยังอยู่ ไอ้ตอนเกี่ยวนี่ก็สิใช้พวกเครื่องตัดหญ้าตัดนั่นแหละ แล้วก็สิใช้ตอกมัดขึ้นมา มาไว้นี่พี่น้อง เครื่องเกี่ยวนี่สองเครื่องเนี่ยพี่น้องเนาะ นี่นะเป็นเครื่องเกี่ยวเกี่ยวข้าว ใบมีดมันก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ ตามบางคนก็ใส่แบบนั้นบางคนก็ใส่แบบนี้นะพี่น้องเนาะใส่ใบมีด บางคนก็ใส่แบบมีไอ้ใบมีดนี่ก็สิเป็นอันนี้แต่บางคนก็สิใส่แบบมีอันหินเพชรนะพี่น้องติดอยู่ในปลายนี่ นี่ก็บางคนก็ใส่ใบแบบนี้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เป็นเพชรนะพี่น้องเนาะเกี่ยวสองเครื่องเลยพี่น้องมันฝนตกมื้อนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เช้าตกบ่แห้งดอกตกลิ้นพอดีข้าวเปียกพอดียากพอดีเฮ็ดให้ข้าวดอกเนาะพี่น้องเนาะพอดีเฮ็ดให้มันดอก ก็เลยมาปั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะปั่นตัวอยู่ตารางเถียงหั่นทางแล้วก็สิมาปั่นอยู่ลานนี้เนาะพี่น้องนี่อยู่ลานนี้นำปั่นไว้ก็สิได้ประมาณห้าหกสิบนี่ล่ะลานรถตัวนี้ก็สิประมาณห้าหกสิบนี่แหละเนาะพี่น้องห้าสิบสอบนี่แหละคันบ่มีหยังผิดพลาดคันเดา <laughs> บ่ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะส่วนเอ่ออยู่เรือนหลังนั้นก็สิตอนนี้ได้ประมาณหกสิบปลายเนาะพี่น้องหกสิบกว่าสอบเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ก็น้าสาวน้าบ่าวมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาให้เพิ่นมาอยู่เฮ็ดไร่นาซอยเนาะพี่น้องเนาะนี่เครื่องตัดข้าวแล้วก็มัดใช้รถไถเลยพี่น้องขนแต่ละมื้อกันนี่ดิโอ้ยพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน <laughs> บ่ว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะไอ้เมื่อมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือมันแล้วแล้วก็สิฟ้าวคือตอนนี้นั่นเกี่ยวข้าวแดงเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีสองสองสายพันธุ์มีข้าวแดงกับข้าวขาวเกี่ยวข้าวดอแดงแล้วปึ๊บแล้วก็สิสีเนาะก็สิได้อยู่ประมาณร้อยซาวนะรวมแล้วนะตัวนี้สองอันนี่ร้อยซาวแล้วก็ต่อไปก็สิเป็นอันข้าวขาวเนาะพี่น้องเนาะก็สิเกี่ยวข้าวขาวแล้วก็สิอีกก็สิว่าร้อยปลายคือกันนั่นแหละร้อยซาวคือกันนั่นแหละก็บ่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวขาวแล้วสิไปใส่ใส่ข้าวงันเนาะพี่น้องเนาะก็บ่หลายดอกสองร้อยปลายๆอยู่แต่ละปีก็ได้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะก็พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะเมื่อมาซอยเกี่ยวซอยกันก็สิห่วยต้มเป็ดซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยกินลาบเป็ดต้มเป็ดสู่กันกินซั่นแหล้วบ่มีแนวกินเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพวกแม่ครัวกำลังเฮ็ดกิน ตอนสีบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวสิจังสิเอาอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะอ๋อนี่พ่อครัวเฮ็ดหยังพ่อครัวนี่ ต้มโอ้ต้มเป็ดเด้อพี่น้องนี่ สีขาวก็ต้มเป็ดปะนี่ เนี่ย อืม เย็นเข้มเลยเด้อลุงขอให้กินจางบ่ได้
พอดีพอดีพอดี
เออเออเออขอบใจ <laughs> เฮ็ดหยังข้างนี้ ลาบบ่น้องสาว
ลาบเป็ดเด้อ
ลาบเป็ดเด้อพี่น้อง <laughs> น้องสาวลาบเป็ดเด้อพี่น้องเนาะลาบไอ้เอาบักถั่วแซ่บใส่น้ำ เนาะจังแซ่บ บ่ต้องกินกับยาก อ่ะไปพี่น้องไปเบิ่ง เอ้ย หอมห่อยๆพี่น้องนี่ใส่มะขาม อุ้ยช่าง อืม นี่ หอมห่อยๆ จะนอนพี่น้องกินข้าวนำกันกินกับลาบเป็ด <laughs> ต้มเป็ดนะพี่น้องเนาะ กำลังมัดปากกระสอบแล้วก็สิคนเข้าไปใน ทีมงานพี่น้อง ปั่นเข่า <laughs> มันเมื่อยที่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องตัดเข่าตัวนี้ เฮาเห็นอยู่หั่นน่ะสองอัน โอ้ใส่แบบรุ่นเดียวกันนี่หมดเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิใส่แบบนี้มัน ซื้อใหม่บ่นะบ่าวนี่ตัวนี้ เนี่ย โอ้ใหม่หมดเลยเนาะ อ๋อ ของเก่าพี่น้องคันไปซ่อมเป็นเอาไปซ่อมเลยพี่น้องเด้อ แต่เก่าเลยกรอบทองเด้อเพิ่นเอาไปซ่อม กับจันเก่งตะกี้เมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะจันเก่งเพิ่น ซ่อมเป็น คู่มือเด้อว้าย นี่พี่น้องของเก่ามัน อยากใส่บ่อยากทนดอกพี่น้องรุ่นนี้ โอ้นี่นี่ นี่พี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่ซะก่อน พี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ พักเที่ยงกินข้าว สีข้าวนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้ขอขอบใจไปทุกหม่องทุกบอนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุข สุขสุขสุขสบายดี